ฮัลโหลครับอยู่ผมนายโซซิวันนี้เกม Minecraft ใน แบบ Horror นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงกัน นี่คือกฎนะครับ กฎ เยอะจังเลย กฎก็มี อ่านไม่ทัน กฎก็มีห้ามทุบบล็อกแล้วก็เล่นในโหมด Adventure และห้ามอ่านแชท สามารถเล่นในโหมด Multiplayer ได้ และตาม สิ่งของวัตถุไป และขอให้สนุกและปรับให้เป็น 100แล้วก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ไม่สามารถใช้ command block ได้นั่นเองนะครับ ตามมันเลย ผมขอปรับก่อนนะครับ แป๊บนึง น่าจะได้อยู่ โอ้โห มีติดสถานะเลยนะครับ slowness กับ wireless ไปเล่นกันเลยดูว่าจะเป็นยังไง ระวัง ในเกมนี้ คุณจะต้อง อาจจะมีฝันร้าย Night of Terror Not by Skoki Gamer ฉันใคร และที่นี่ที่ไหน และฉัน คุณมองไปรอบๆเผื่อเจออะไรบางอย่าง หากุญแจในห้องสอง กุญแจในห้องสองกุญแจอะไรวะ ในกล่องอาจจะมีก็ได้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อะไรทำไมไฟดับอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกัน ฉันไม่สามารถเปิดประตูได้ฉันต้องการกุญแจ ห้องนี้มันมืดจังเลย มีเตียงนอน ห้องนี้อาจจะมี กุญแจก็ได้ แป๊บหนึ่งขอปรับแสงหน่อยนะครับมองไม่เห็นจริง โอเค ดูเหมือนว่า เราต้องหากุญแจให้เจอให้ได้ ดูจาก ห้องแล้วอาจจะเป็น simple ของเกมนี้นะครับ เท่าที่ผมดู โอเค ก็จะมีรูปภาพที่ถือว่าน่ากลัวในระดับหนึ่ง ผมมีเสียงรถผ่านอีกแล้ว น่ากลัวในระดับหนึ่งเลยครับตอนนี้ เอายังไงดีวะ ตอนนี้ก็ลองลง เดินลงบันไดไปก่อนนะครับเผื่อจะเจออะไร โอ้ด้านนอกมืดและน่ากลัว นี่มันคืออะไรกันเนี่ย มีเตาเผาและมีกล่องมากมาย คืออะไรนะ มีเลือด หรือมันเกิดอะไรบางอย่างเกี่ยวที่นี่ นี่คืออะไรเนี่ย เจอกุญแจแล้ว แล้วรูม2อยู่ไหนกันนะ เฮ้ยอะไรกันนะ เมื่อกี้อะไรอะ เกิดอะไรนะ เอาลองเข้าประตูนี้ดูเผื่อเจออะไร ไม่ได้ซะด้วย เหมือนว่าจะถูกไอ้สักอย่างล็อกไว้ ประตูนี้สามารถเปิดได้หรือเปล่านะ ไม่ได้ มันล็อกไว้ มันล็อกจากข้างใน เราจะทำยังไงกันเนี่ย แล้วรูม2มันคือที่ไหนกันนะ นี่รูม4นี่รูม3นี่รูม1และนี่รูม2ประตูที่เปิดออกแล้ว นี่มันอะไรกันอะ Strange แปลกจังเลย ในกล่องนี้มีกุญแจ ไปเปิดประตูที่ ห้องครัวอ๋อเมื่อกี้คือห้องครัวใช่ไหม ดูจากลักษณะแล้ว แบบนี้ถือว่าน่ากลัวแต่ผมหันไปไม่เจออะไรสักอย่างเลย ถือว่าทำได้ดี อาจจะมี จัมป์สแกร์มากมาย แต่เมื่อกี้ผมหันไม่ทันมันเลยไม่ค่อยน่ากลัวแต่ตกใจเสียงอยู่ ถือว่าน่ากลัวใช้ได้ เข้าไปดูในห้องนี้กัน หรือว่าต้องกดที่ป้าย ต้องกดตรงไหนกันแน่เนี่ย Why ที่นี่มันคืออะไรกันแน่ มีใยแมงมุมซะด้วย อาจจะใช้ทำอะไรได้ก็ได้ โอเค เก็บไว้เผื่อมันจะได้ใช้ประโยชน์ ต้องกดตรงไหนกันเนี่ย โอเคเปิดประตูได้แล้ว เหมือนจะเป็น ห้องใต้ดินนะตรงนั้นมันคืออะไรนะ เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ถือว่าออกแบบได้สวยเลยทีเดียว เหมือนจะมีประตูให้เข้าไป และเหมือนจะ มีคำสั่ง ทำอะไรกันอะ ขอให้ไปยุ่งแล้วกัน เฮ้ย หายไปได้ไง เข้าไปได้ไหมเนี่ยตรงนี้ เหมือนจะเข้าไปไม่ได้ซะด้วย เมื่อกี้เป็นจัมป์สแกร์เล็กน้อยใครตกใจก็ตกใจแต่ผมไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ เหมือนจะเป็น โอ้โห น่ากลัวใช้ได้เนี่ย ทำยังไงดีวะ เหมือนมีประตูนี้เนี่ยทำให้เราเข้าไปได้ โอ้โห น่ากลัวมาก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะทำไมไฟดับ เฮ้ย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว ทำข้างนอกและต้องการน้ำ เมื่อกี้เราฝันไปเหรอ หรืออะไรกันแน่ คืออะไรกันอะ เราไม่น่าจะฝันไปนะ เมื่อกี้มันคือฝันเหรอ ทำไมไฟดับกันอะ เฮ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอะ เราทำอะไรได้สักอย่างสิ มันเหมือนกับเหตุการณ์ที่เราเกิดขึ้นเมื่อกี้เลย ไฟดับ ลองเดินเข้าไปในห้องนี้สำรวจเผื่อจะมีอะไร แต่น่าจะไม่มีอะไรหรอก ดูเหมือนทางนี้เป็นทางโล่งของโรงแรม อาจจะเป็นทางที่น่ากลัว ในสักนิดหนึ่ง อะไรผ่านหน้านะเมื่อกี้ โอ้ตกใจจริงนะเนี่ย หน้าต่าง โอ้โห ทางโล่งอย่างนี้สูตรสำเร็จเลยนี่หว่า หายละ ทำไมกูต้องมาเล่นเกมอย่างนี้ด้วย อะไรกันนี่ บันไดที่ปรักหักพัง เหมือนต้องเดินลงไปในนี้สินะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ทางมืดซะด้วย จะไปดีหรือเปล่า อะไรน่ะ มันคืออะไรน่ะ ชัดเจนกลิ่นหอมโดนใจใช่